านก้อม เรื่องพี่อ้ายกับน้าสาว น้าสาวกับพี่อ้ายนี่แหละ คำว่านิทานก้อมกะส่วนมากก็สิโปกๆ ฮาๆ ทะลึ่ง หางสาระก็บ่ค่อยมีเพราะปานใดดอก คันบ่แม่นนิทานธรรมะนั่นน่ะ มึงมาจากไส มาแต่เฮียนอีขอด ไปหาหมู่ ก็มาแวะยายนี่ละ ไปหาหมู่มา หมู่เอาผัวใหม่ก็เลยไปเล่นนำหมู่ ไปถามข่าวถามคราวไปซั่นละ หมู่มึงเอาผัวแล้วบ่แม่นบ่ แม่น เอาแล้ว บ่มีหมู่ หมู่เอาผัวใหม่ก็เลยไปเล่นนำหมู่ไปซั่นละ เพิ่นก็สิเหงานั่นตั๊ว ผัวมันบ่ว่าบ่ ว่าซั่น แม่ใหญ่ถาม มึงจะไปหาชวนเขาไปเลาะเล่นเด้อ ผัวเขาสิด่า ผู้แม่ใหญ่บอก บ่ชวนดอก พะนะ ข้อยไปเล่นนำมันซื่อๆ เออ ไปเล่นก็อย่าไปเล่นดูหลาย อยากได้ผัวคือเขาซั่นบ่ อยากได้อยู่ พะนะ <laughs> ทางใดล่ะผู้บ่าวซั่น แถวนี้ล่ะ บ้านเฮานี่ล่ะ พะนะ ก็คุยกันเล่นไปแล้ว หลานกับแม่ใหญ่ ธรรมดาอยู่นำกันใกล้กันก็คุยกันไป โอ้ย มึงจะไปหาซอกกะต่าหมากกูเด้อ พะนะ มันบ่มีหยังดอกอยู่ในหั่นน่ะ พะนะ ซอกไปซอกมาก็ถามยาย แซ่บบ่แม่ใหญ่เคี้ยวหมาก แซ่บแล้วเนาะ เคี้ยวหมากคักๆ แซ่บกว่ากินข้าวพุ้น เว้าเรื่องแซ่บมาเพิ่นก็คิดพ้อหมู่แล้ว หมู่เว้าให้ฟัง เอ้ย เอ้ย ยาย อันหนูถามแหน่พะนะ หมากกะดือมันเป็นจั่งใดยาย พะนะ ฮะ หมากหยังเกาะ บักกะดือ ว้าย มึงลองถาม มึงไปได้ยินมาแต่ไสบาดเนี่ย พะนะ ก็ได้ยินมาแต่นำหมู่นั่นล่ะ บอกยายว่าหมู่เว้าให้ฟัง ข้อยถามมันว่าดีบ่ได้ผัว มันก็เลยบอก มันบอกมันว่าจั่งใดบาดนี้ มันก็ว่ามันดีแล้วเนาะ มันได้กินหมากกะดือ โอ้ย ว่าซั่น บ่เป็นไง หัวสักตายไป โอ้ย มึงบ่ฮู้จักซะบ่หมากกะดือ บ่แล้วพะนะ โอ้ย ลูกอีห่ามึงเอ้ยพะนะ เป็นจั่งใดยายพะนะ มันแซ่บอยู่บ่ ทางแม่ใหญ่อะ พออยากหัว พออยากไห้บ่แล้วบาดนี้ สิตอบหลานว่าจั่งใดวะพะนะ กูสิบอกมึงว่าจั่งใดเนาะบาดนี้พะนะ โอ้ย กูละเบิดความสิเว้าพะนะ ถามเอื้อยมึงเด้อ ทางแม่ใหญ่ก็บอกหลานไปถามเอื้อยพุ้นแล้วบาดนี้ ลาวจักสิว่าจั่งใดเนาะ แม่ใหญ่บอกไปถามเอื้อยก็ไปอีหลีแล้วบาดนี้ เอื้อย เอื้อย ว่าซั่น แม่นหยังบาดนี้พะนะ อันเอื้อยฮู้จักบักกะดือบ่พะนะ ว้า มึงไปได้มาแต่ไสบักกะดือพะนะ เฮ้ย บ่ฮู้จักดอกพะนะ แม่ใหญ่คือว่าเอื้อยฮู้จักอยู่ซั่นน่ะ ได้กินพร้อมพุ้นน่ะ เฮ้ย แม่ใหญ่มึงก็เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะบาดนี้ มึงไปได้มาแต่ไสบาดนี้ บักกะดือผู้ใดบอกมึงบาดเนี่ย ข้อยไปเล่นนำหมู่มื้อเช้านี่ มันว่ามันได้กินบักกะดือ มันว่ามันแซ่บ แม่ใหญ่บอกมาถามเอื้อย เพิ่นว่าเอื้อยเคยกิน โอ้ย มันก็แม่นอยู่นั่นล่ะ ให้ข้อยกินนำแหน่เอื้อย ว่าซั่น ห้วย ก็ใหญ่กว่านี้พุ้นล่ะเนาะ จั่งสิได้กิน เฮ้ย เอา สรุปแล้วเจ้าได้กินบ่นี่ ห้วย ก็กินอยู่นั่นล่ะ เอา กินนำผู้ใดบาดนี่ กับพี่อ้ายมึงน่ะตั๊ว โอ้ย ข้อยอยากกินนี่เว้ยเพิ่น เอา มึงเป็นบ้าซะบ่บาดนี่ เอา มันเป็นหยัง แฮงเว้าแฮงอยากกินบาด มันบ่แม่นแนว พะนะเอื้อยว่า หาอยากกินไปทั่วทีปทั่วแดนนะมึงน่ะ กินได้บางคน แฮงเว้าแฮงอยากบาดนี้ ผู้สาวกินบ่ได้ซะบ่ แฮงถามเขาว่ากินได้อยู่นั่นล่ะ มันหากบ่ทันฮอดยามกิน เออ เจ้ากินนำไผ กินนำพี่อ้ายมึงน่ะตั๊ว แต่ว่ามันกินหลายบ่ได้เด้อบักกะดือนี่ เอื้อยว่า เฮ้ย กินหลายมันเป็นหยังเอื้อยพะนะ เอ้า มึงบ่เห็นติท้องกูไข่อ่างลางอยู่บ่นี่ กูย้อนกูโพดบักกะดือน่ะตัวเดียวพะนะ เอื้อยว่า ว้ายพะนะ ลองบางทีล่ะมึงจะท้องไข่ให้กูซะบ่พะนะ ผู้เอื้อยว่าขู่ไว้นะ ไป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  มาหาต่อหาถามเจ้าเด้ว่าซั่น โอ้ย เจ้ากินนำพี่อ้ายว่าติเอื้อยว่าซั่น เออ เออ ไป หนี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  กูรำคาญ กูสินอนพะนะ ไปแล้วบาดนี้ ได้ยินว่าพี่อ้ายมีหมากกะดือก็นำหาพี่อ้ายว่าตัว ไปเห็นพี่อ้ายอยู่สวนพุ้นน่ะ พี่อ้าย ข้อยอยากกินหมากกะดือว่าซั่น ฮะ มันซ่างว่าแท้บาดเนี่ย เออ ซ่างว่าแท้นาว่าซั่น เจ้ามันสิกินได้ ผู้น้าสาวว่าคุ้มกินนำพี่อ้ายแล้วบาดนี้ เอ้า อันพี่อ้ายว่าบักกะดือพี่อ้ายมีอยู่ โอ้ย บาดนี้ โอ้ย มันสิกินได้ซะบ่บาดนี้ พะนะ พี่อ้ายว่า เฮ้ย เป็นหยังสิกินบ่ได้ บ่ได้ล่ะเนาะ เฮ้ย ตั้งแต่เอื้อยก็ยังกินได้ ข้อยก็อยากกินคือกันนั่นตัว พะนะ ให้ข้อยกินแหน่พี่อ้าย พะนะ คุ้มกินนำพี่อ้าย พี่อ้ายก็ว่ากินบ่ได้แล้ว แต่เฮ้ย พี่อ้ายก็เลยเนาะ กินแน่ก็บ่ได้เนาะ บ่ได้ดอก บ่ได้ดอก ว่าซั่น เอ๊ะ ได้โพด ยังกินบ่ได้ ว่าซั่นบาด ย่างจิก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  บ่ได้แอ่วกินบักกะดือนำพี่อ้าย นี่พี่อ้าย แม่นหยังกินบ่ได้ ให้กินแหน่พี่อ้าย อยากกินบักกะดือ ว่าซั่น โอ้ย มันกินบ่ได้ มันกินบ่ได้ พะนะ ตั้งแต่เอื้อยเจ้ายังให้กิน เอ้า อุ้ย ก็ยังว่าเอื้อยเนาะ เฮ้ย ข้อยก็กินได้คือกันนั่นล่ะสา โอ้ย พี่อ้ายก็บอกมันเป็นของเอื้อยเจ้าเด้ เจ้าเด้นา ว่าซั่น เจ้าสิมากินนำบ่ได้นำกันได้จังได๋ ได้คือเก่านั่นล่ะพี่อ้าย ได้คือเก่านั่นล่ะ ว่าซั่น กินนำกัน ซั่น โอ้ย ตายบ่กูบาดนี้ เฮ็ดจังได๋บาดนี้พะนะ น้าสาวก็แอ่วแล้วว่าอยากกินบักกะดือบาดนี้ ผู้พี่อ้ายก็คิดอยู่เด้บาดนี้ เอาซั่นบ่เฮ้ย <laughs> เฮ็ดจังได๋เนาะฮะ พะนะ กินก็กินบ่เฮ้ย พะนะ กินโลดพี่อ้าย ให้กินโลด ว่าซั่น คันเขียวแล้วพี่อ้ายบาดนี้ งวกหน้างวกหลัง น้าสาวก็กำลังเป็นตาฮักเนาะ เอาซะบ่ฮะ พะนะ มันกินยากแท้ๆ เด้ดิ พะนะ ให้คนเห็นบ่ได้เด้ดิ พะนะ มันต้องลี้กินเด้นะ พะนะ ลี้ก็ลี้ตั๊วเนาะ พะนะ ผู้น้าสาวก็เลย โอ้ย ซ่างว่าแท้เนาะ บาดนี้เนาะ ว่าซั่น เอ้า กินแล้วเจ้าห้ามบอกไผเด้อ จะบอกเอื้อยเจ้า คันเจ้าบอกผู้ใดท้องไข่คักๆ เจ้าน่ะ พะนะ พี่อ้ายขู่ไว้ เฮ้ย ข้อยบ่บอกผู้ใดดอกพี่อ้าย ปะ ลุก ปะ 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 พะนะ ปะ ทะนะ พะนะ พี่อ้ายก็เลย เอาไสล่ะพี่อ้าย ว่าซั่น เอาหม่องใดล่ะครับ ว่าซั่น เอาในละในเฮียนนี่ล่ะ พะนะ รอครัวนี่ล่ะ พะนะ ไปฮอดแล้วบาดนี้ พี่อ้ายกับน้าสาว โอ้ย ซ่างว่าแท้เนาะ บาดนี้ หามันเอ้ย พะนะ น้าสาวย่างออกก่อนเลยบาดนี้ เข้าในเฮียนมับ พี่อ้ายก็นำก้นเข้าไปบาดนี้ เอา บาดนี้ กินหมากกะดือเท่านั้นละบาดนี้ พี่อ้ายกับน้าสาว ตามตำนานว่าตลอดไป หลายคู่อยู่ พี่อ้ายกับน้าสาวนี่ ว่าเราเถาะไปว่ามีแต่คู่นี้แหละ แล้วผู้พี่อ้ายก็ออกมาแล้วบาดนี้ ว้า หามันเอ้ย มันโชคดีคือโชคร้ายเนาะกูบาดนี้ หามันนี่ พะนะ เข้าสวนมับ ผู้พี่อ้ายบาดนี้ เฮ็ดคือจังบ่มีหยังนี่เด้ เออ โดนเติบผู้น้าสาวก็ออกมา หัวสิ้นบ่ทันเหน็บอยู่ ไปเท่าแล้วบาดนี้ ย่างซิกยิกซิกยิก บ่ถามฮอดพี่อ้าย บ่ทันผิดป่ากล้วยดอก ย่างคือท่าคือเก่าบาดนี้ อัน พี่อ้าย พี่อ้าย หืม มันหยังน่ะ กินอีกได้บ่พะนะ กินอีกได้บ่พี่อ้ายพะนะ โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ ไป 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 เขากินมื้อละเทื่อเท่านั้นน่ะ ไป ไป จักหน่อยเอื้อยเจ้าก็มาแต่เฮือนย่าแล้ว ไป ไป มื้อหน้าจั่งกินเด้อน้าพะนะ เฮ้ย นั่นไปเท่าแล้ว ผู้น้าสาว มื้อหน้าเนาะพะนะ เออ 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 โอ้ยเนาะ